ก็ขอสวัสดีทุกคนชาวไทยทุกท่าน วันนี้อยู่กับเกมเดิม Grow a Garden เมื่อวานวันเสาร์เพิ่งอัปเดตไป ตอน3 ทุ่มสดร้อน ทุกคนอย่าลืมนะว่าผมเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดู เมื่อคืนเขาแจกหนักมาก ทาดาดา ว้าวซ่า เขาแจกต้น Ember Lily กับต้นโกโก้แล้วก็ต้นพริกหลายต้นมากทุกคน แล้วก็ต้น beanstalk แล้วก็ต้นองุ่นตอนนี้ผมมีเยอะมาก วันนี้ผมจะมา เนี่ยเลย เราจะมาทำภารกิจกัน ทุกคนที่ไม่ได้ต้นหน่อย ทุกคนอยู่กับผมเมื่อวานเขาแจกรับกันโคตรเยอะ Celestial Frozen Shock แล้วก็ดิสโก้แล้วก็มีผึ้งคูณ10ออกมาด้วยนะทุกคน แล้วก็อะไรไม่ขายเต็มหมดและนี่มาเลยซื้อใหม่ sugar apple ผมทายว่าน่าจะมันประมาณ20 ล้านนะ แพงแต่ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ เพราะตอนนี้ผมมีเงินอยู่4,000 4 ล้านล้าน 4 ล้านล้าน มาดูกันว่าอะไรขาย โอ้เนี่ยอาวุธใหม่ที่ผมว่าคือ Clearing Spray ความสามารถคือจะลบทุกสถานะของ พืชนั้นหายหมดเลย เป็นอะไรที่แย่มาก นี่ก็คือ quest ใหม่ที่เราทำ นี่ผมทำอันนี้ไปแล้ว อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อัน ไหน อันนี้เดี๋ยวค่อยทำอันนี้ทำง่ายอยู่แต่ว่ายังไม่ทำแล้วกัน ใช้ถึง1 ชั่วโมงในการ craft และนี่ผมทำมาแล้ว ยังไม่ทำอันนี้ก็ยังไม่ได้ทำ อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำอันนี้ทำแล้ว แล้วก็มาของวันโตริโก นี่จะมารีวิวสวนแบบสั้นๆ รีวิวสวนของคือนี่มีโอ้โหอันนี้สวนตอนนี้ออกมากเป็นพวก อะไรนะ น้ำผึ้งอะน้ำผึ้งอะไร และนี่ก็คือ Anti DA ผมได้เอามาจาก quest นั้นนะผมทำ และนี่เพิ่งเปิดได้ระดับ mythic ฟองอีกอันเดียวได้เลย สายผมทำ quest มานะทุกคน ไม่ได้ผมไม่ได้เปิดนะผมทำ quest มา ไม่ ขายเท่าไหร่930,000ก็ถือว่าเยอะอยู่นะทุกคน นี่ดูผมขาดว่าผมต้องทำอะไรบ้าง นี่ นี่เริ่มแรกอะไรต้อง ร้านขายอยู่อะ ต้อง ทำอันนี้ก่อน หนึ่งอันนี้ก่อนแล้วก็พอเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาทำอันนี้ต่อ หาวัตถุที่นี้มาทำ แล้วก็พอได้นี้ปุ๊บเอาไปปลูก แล้วก็ ผลิตมา แล้วก็นี่มาแลกซันคอยใช้ เราต้องใช้นี้นะทุกคน Power Pack เปิดอะ ฝาที่อยู่ นี่มาใส่ อะไร ใส่น้ำผึ้ง40 อันแล้วคอสซัดเนี่ย มันโอกาสออก 40% นะ แต่ถ้าใครเปิดไม่ได้ก็ถือว่าหลุดถือว่าก็อันนั้นดวงคุณดีอยู่ เฮ้ย มาเขาอัดเขาหมดแล้วดูสิ เขารีสต็อกแล้ว โอ้ยโอ้โหเกลือหมดเลย ต้องซื้อจากแอปเปิ้ล เอ้ย ทุกคนตอนเช้ามันมี amber lily ขายนะไม่ใช่ ตอนบ่าย amber lily ขายอย่างต้น เฮ้ยขายอะไรขาย อุ้ย master ไม่ขาย ซื้อไปเลยซื้อรถน้ำขายรถน้ำซื้อหมดเลย ตอนนี้มี2,600ละ โอ้ยนี่ขายดับนี้สิ ไข่รีเจนไม่ออกเลยอ่ะ ผมต้องการเต่า เต่าน้อยกอใหญ่ วาง เอ้าทำไมวางไม่ได้ มันไข่เต็มแล้วเหรอ วางได้นี่หว่า นี่ ผมจะหาก่อนอะไรนะโก้ ดิสโก้ผมอยู่ที่ นี่เลยดิสโก้ นี่ทุกคนนี่เป็นเจ้าช็อกดิสโก้ frozen นะ อันนี้ราคาเท่าไหร่7 ล้านว่า ก็ดีนะทุกคน ถ้าสำหรับผู้เล่นใหม่มีต้นนี้ถือว่าดีมากเลย ถือว่าดีมาก7 ล้าน มา เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวมีกิจกรรมให้ดู วันนี้ทุกคนออกผมมาแล้ว อันนี้ผมจะเก็บไว้นะเพื่อเป็นแสงสว่าง เพราะว่าสวนผมรกมากทำให้มืดตึ๊บ สู้ เก็บได้ยังวะเนี่ย นี่ผมได้เก็บอันมาแล้วเพราะมัน เกะกะ แล้วนี่ทุกคนเห็นไหมทุกคนอ่านสิ special chocolate ช็อกโกแลตผมจะรอให้มันติด frozen แล้วก็ ดิสโก้นะ ถ้าติดดิสโก้กับ frozen นี่คือครบเครื่อง ราคาตั้งแต่100 ล้านขึ้นไป100 ล้านกว่า เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการทำอันนี้ให้ดูนะ นี่ใช้น้ำผึ้งที่อ่าน นี่เอาอันนี้เอาดิ นี่ไง BA ทำเลยป้าให้เขาต้องการหนึ่งไปโอเค และ start crafting 25 honey น้ำผึ้งนะเอาไปเลย แหลกแหลกแหลก ขอลด โอ เค นี่หอนะนี่ ใช้เวลาดำเนินการ2 ชั่วโมงถึงไม่นานมาก ไม่เป็นไร ช่วงนี้ทำอะไรดีนะ ทุกคนคิดว่าเรื่องผมคือเป็นสวนทั้งหมดได้จริงป่ะเพราะว่าแตกต่างพันล้านขึ้นเลยนะ ทุกคนไม่ได้บอกผมปลูกให้ต้นแอปเปิลมหากาพย์ยักษ์มากดูครับทุกคน คือแบบจะปีนเก็บยังไงก่อน ไม่เป็นไรเรามีมหากาพย์ coconut ซี coconut แต่ถ้าเราต้องปีนเก็บ เราต้องไปปีนเก็บ ชีวิตช่างล่าเนี่ยช่างยากลำบาก แต่ไม่เป็นไรเพราะเรามีนี่ ที่เก็บ เราแค่แตะ มานะ กด แตะปุ๊บ หายหมด เห็นไหมทุกคนมันมีแอปเปิลคือเก็บด้วยอะไรเราไป เช็ค ช็อปด้วย ไปเลยโอ้โหแล้วที่รถ 6 กิโลกรัม ไอ้ที่โฟลิเนตโฟโชโฟโฟลิเนต เฮ้ยได้ไงโฟลิเนต มาถ้าขายทั้งหมดกับแอปเปิลทั้งหมดจะได้เท่าไหร่ เฮ้ย300,000เลยเหรอต้นมันแค่พัน อะไรเนี่ย 1,250เอ๊ะ1,350เองไม่ใช่เหรอ เฮ้ยยาวประเดี๋ยวประแดดประแดดชีวิตหายแล้ว เฮ้ยอันนี้ถือว่าดีใช้ได้เอาเล่นเฉลี่ยมากับมือใหม่สุดๆ6 5 4 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 อีซ็อกอีช็อกอีซ็อก เฮ้ยยายบูขายไม่ซื้อดีกว่าเพราะตอนนี้ เพราะ ตอนที่ผมไม่ได้อัดคลิปอะผมซื้อไปประมาณ500ต้นกว่า โอ้ยไม่ซื้ออีกแล้วไม่ขายอีกแล้วอ่ะพิซซ่าแอปเปิลไม่ขายอีกแล้ว งั้น เกียร์ช็อปก็ได้ขอ master นี้ก็ขายไหม ขายยากคืออันนี้มันขายทุกรอบเลยทุกคนไอ้ cleaning spray เนี่ย ขายทุกรอบเลย แล้วใครจะไปซื้อโอ้มัน fail อุ้ยบัตร fail อีกแล้ว นี่ทุกคนตอนก่อนอัปเดตนะมันเขาแจกตอนอัปเดตอ่ะเขาแจกเลยทุกคนเนี่ย ทุก นี่ทุกอย่าง นี่จะเห็นได้ว่านี่ เลยเขาแจก สองตัวทุกคน นี่ทำไมแจกสองตัว ให้ทุกคนรู้ไหม จะเอาไปขายหามาก นี่เท่าไหร่ลุง0 บาทคือแอดถ้าแอดมินให้เราเนี่ย มันจะ0 บาทนะทุกคนผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เหลือ1 ชั่วโมง 50 นาที ง่ายๆถ้าเราไม่อยากรอ39 Robux ไม่ซื้ออยู่แล้ว พูดทุกคน ที่ผมใช้เครื่องนี้ นี่อยากใช้มากนะแต่ว่าดูดิ ส่วนอลังการงานสร้างมาก เฮ้ยผมอยากเก็บอันนี้มากเลย นี่ ช็อกดิสโก้ช็อกโกแลตแล้วก็เก็บไว้แล้วกัน อุ้ย อันนี้ราคาเท่าไหร่ลุง ขอเบิ่ม58 ล้านต้น 150,000 เมล็ด ถือว่าได้กำไรมาโคตรเยอะ แต่มันยังไม่ดีนะเพราะว่าถ้ามันติด pollinate ด้วยจะคูณเข้าไปอีก อันนี้เอาไว้แจก FC ใครอยากได้คอมเมนต์มา58 ล้าน หรือ จะเอาอันที่แพงกว่าก็ได้ เนี่ย นี่ อันนี้ผมเก็บไว้นะ เก็บไว้รอเจ็บ หรือว่าอันนี้อะไร อันนี้อะไร Pollinate Celestial Choc Pollinate Celestial Chocolate ไม่อยากลองไม่อยากผสมเก็บเลย Pollinate Celestial Chocolate แล้วก็ Frozen เอ็ดกิโลกรัมเฮ้ยมันสามารถใช้ได้นะไม่ได้ 908,000ก็ถือว่า น้อยกว่าเยอะกว่า bamboo กันตอนนี้ผมทำคลิป bamboo choc นะ แพงมากเลย เรียบร้อย อันนี้58 ล้าน ใครอยากได้คอมเมนต์มา แล้วก็พิมพ์ชื่อไว้ด้วย พิมพ์ชื่อไว้ นี่ไง disco corn disco corn มันน่าจะขายได้เท่าไหร่ 10,000ต้นละ1,300 ก็ได้กำไรมาเยอะอยู่ เยอะนะเท่าไหร่ผมไม่ได้ขายเลยเดี๋ยว แล้วเสียวเสียว ดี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  ถ้ามันติดดิสโก้ก็เนี่ย นี่เลยอันนี้จะเอาไปแจก FC ให้คน ดู เท่าไหร่เด้เท่าไหร่เท่าไหร่ ขอเยอะกว่าเนี่ย อาซูม โคตรนะตัว มามันถูกเกินไปอ่ะ ขนาดคือโก้นะทุกคน ทุกคนยังไม่เห็นอะไรเกิดไปใช่ไหม ผมได้ซื้อเสื้อของ Grow a Garden มาแล้ว5 Robux เพื่อเป็นการ ขึ้นมาเลย โอเค ขอเซเลสเชียลช็อค ใช่สองบัฟดีขอเซเลสเชียลแล้วก็เฮ้ยนี่ บัฟดีมากทุกคนเลยนี่ บัฟดีมากคนนี้ ราคาเท่าไหร่3 ล้านอีกแล้วเหรอ ทำไมชอบ3 ล้านอ่ะ ผมชอบ3 ล้านอันนี้58เอ้ยอันนี้58 ล้าน ใครอยากได้เป็นมานี่ไอ้3ต้นเนี้ยผมจะเก็บไว้ทุกคนให้มันติดใจทำได้เยอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นอะไรครับ นี่ อุ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เจเลเชียช็อคโฟเซน อันนี้ถ้าแพงผมแจกเลย212 ล้านมา ใครอยากได้คอมเมนต์ไว้ว่าอยากได้ลิลลี่หรือ มัสดูเพจนะ บอกไว้เลยว่าแล้วก็พิมพ์ชื่อด้วย ถ้าผมแอดไปเมื่อไหร่รับด้วยแล้วก็เดี๋ยว ผมทักไปว่า มารับของ มาต่อต่อต่อ เดี๋ยวแล้ว เพิ่ม ยังไม่เจ็บเลย มิโก้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ดู เจ็บไหมลูก เจ็บไปแล้วกัน มาขอราคาดีๆไม่งั้นผมขายแน่6 ล้าน ใครอยากได้อันนี้คอมเมนต์ว่าอยากได้แอมเบอร์ลิลี่ เติม3อันนี้ ผมแจก ผมขอ5 อัน 5 อันถึงจะแจก5 อันแจก อันนี้แบงโก้ไม่ค่อยแพงนะเพราะฉะนั้นไม่แจก วัตถุช็อคคนนี้ เที่ยว มันยังไม่ถึงคนที่เที่ยว ขอราคาดีๆนี่ผมลืมบอกนี่ครับทุกคนผมได้ นี่ทุกคนเห็นเลยเป็นอะไรนี่ไหมจิ้งจอกแดง นั่นแหละ เฮ้ยอันนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ แตกถึงแตก แตกเฉย ผมอยากทดสอบอันนี้มากเลยอันนี้ราคาเท่าไหร่ มาโดดเดี่ยวนี่แหละเราอ่ะ เฮ้ย19 กิโลเลยเหรอ มานี่โอ้ยสูงจัด ราคาอะไร 180,000คูณเที่ยวคูณ125 100,000เท่าไหร่วะ 181 127 181 181 127ถ้าเราคูณ125แล้วก็ คูณอะไรอีกอุ้ย คูณ โฟเซนนี่มันเท่าไหร่ทุกคนผมไม่รู้แล้ว ผมดูก่อนมันจะเท่าไหร่มา22 ล้านเลยเหรอ จริงๆอันนี้จริงๆแล้วก็โฟเซนอ่ะผมดาวที่เลย ห้ามคูณ50มั้ง หรือว่าคูณ5คูณ2คูณ3ถ้าคูณ2ล่ะ โอ้ย 5 ลบ โอ้ยทุกคนนี่ เลยลังวังนี่แพงไหม แพงมาก เราจะเก็บดีไหม KFC อันนี้ขายแล้วกัน มาดูกันว่ามันจะ มี15 ล้านจริงหรือเปล่า อันนี้กี่กิโล6 กิโลก็น้อยกว่าเลย ฮะ What the hell 18 ล้านเองเหรอ มาอันที่สี่แล้วมา ใครอยากได้คอมเมนต์ไว้ ว่าอยากได้แบนบูแบนบู สั้นๆว่าบูกันอ่ะ ใครอยากได้บูใครอยากได้ เห็ดอยากได้ลิลลี่อยากได้ แอมเบอร์เอตี้ บอกได้ เป็นเที่ยวด้วย ผมบอกเรา อันสุดท้าย18 นาทีแล้วอ่ะ อันสุดท้ายแจกอะไรดี ยอม เฮ้ยอันนี้แหละที่หายไป เฮ้ย เฮ้ยถูกนะ ล้านหนึ่ง หรือว่าไม่เอา ถูกเกินไปอะครับ เอ๊ะ หมอไม่ได้มีอะไรขายเลยอะ ไม่มีอะไรขายเลย โอ้ยเนาะ แจกอะไรดีนะ มันแจกผมแจกสัตว์เลี้ยงมาดีกว่าแจกสัตว์เลี้ยง6ตัว แจกสัตว์เลี้ยงแค่1ตัวดีกว่า แจกสัตว์เลี้ยง1ตัว ตัวไหนดีแจก6ตัวไปเลย อยากล้างจานพอดี มา ที่หนึ่ง นอนชานชัยนอนพอใจ ต่อไป นี่ มดยักษ์ ใครอยากได้คอมเมนต์ไว้ว่าอยากได้สัตว์เลี้ยงมด อยากได้สัตว์เลี้ยงหนอน ต่อไป นี่ อยากได้ผึ้ง อยากได้สัตว์เลี้ยงผึ้ง สั้นๆว่าอยากได้ผึ้ง นะ ก็ เฮ้ยอันนี้ แล้วก็ อันนี้ ไม่รู้มันใช้อะไรได้ ก็แจกอีก 1 2 3 4ละ1ตัว อันนี้ทุกคนมียัง อ่ะแจกอันนี้1ตัวอยากได้ ผึ้งต่อย หรือเรียกว่าต่อย ผึ้งต่อยนะ มา5ตัวนี้ มันเลยวางไว้เลย นี่ มาแจกขอเล็กตัวหนึ่งอ่ะ สุดๆไปเลย นี่ มา ปิดคลิปละเดี๋ยวปิดคลิปละ มาที่6 ล้าน เจ็ดตัวหนึ่ง มา มา อยากได้ถ้าใครอยากได้เห็ด อยากได้เห็ดนะมันซ้ำกันนะ ก็ไม่เป็นไร ไปสุ่ม สุ่มนะว่าใครจะได้เห็ดนี้หรือว่าอันนี้ นี่คอมเมนต์มาอยากได้ตัวอะไรบ้าง ได้ อยากได้อีเวอร์ลิลลี่พิมพ์ชื่อ อยากได้ ลิลลี่พิมพ์ชื่ออยากได้เห็ดพิมพ์ชื่ออยากได้ ถั่วยาว ถั่วสุกถั่วสูงพิมพ์ชื่อ เรียกว่าถั่วสุกถั่วสูงพิมพ์ชื่อ อยากได้หนอนน้อยกอใหญ่พิมพ์ชื่ออยากได้มดกอใหญ่พิมพ์ชื่ออยากได้ผึ้งกอใหญ่พิมพ์ชื่อ อยากได้ผึ้งต่อยพิมพ์ชื่อ อยากได้กระรอกน้อยกอใหญ่พิมพ์ชื่ออยากได้เห็ดพิมพ์ชื่อ โอเคเสร็จแล้ว ก็ขอ ลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย ใครอยากได้พิมพ์ชื่อเอาไว้ สู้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  GROW A GARDEN ฝากด้วยนะทุกคน ไปละ